ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ มาคลิปนี้นะครับเรามาดู รถ ในแนวของการ คอนกรีตกันบ้างนะครับ ในแนวคอนกรีตกันบ้างนะครับรถโม้ปูนนั่นเองนะครับผม เหมือนไม่ได้รีวิวมานานแล้วนะครับรถประเภทนี้นะครับผม โอเค เรามาดูกันนะผมหมุนให้ดูหนึ่งรอบนะครับ น่าจะคล้ายๆเบนซ์นะครับ โลโก้นะ โอเคจะประมาณนี้นะครับ คันนี้จะอยู่ที่ราคาไม่ถึงพันนะครับหลักร้อยนะครับ คันนี้บอกเลยหลักร้อย แต่ก็เป็นเหล็กแบบ คุ้มๆนะครับ หมุนให้ดูแล้วนะครับก็ มาดูวัสดุนะครับ ล้อนะครับเริ่มจากล้อเลยกันคันนี้ ล้อเป็นพลาสติก เป็นยางนะครับ แยกนะครับสามารถกดนิ่มๆนะครับ กดเข้านะไม่ใช่ยางแข็งนะครับ แยกกันกับกระทะล้อนะครับแยกกันกับแม็กหรือกระทะล้อนะครับ สกรีนนะครับคำว่า Jing Bang นะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะเป็น ยี่ห้อ Jing Bang นะครับผมนี่เขาจะมี ของ accessory มาให้ด้วยนะครับ เหมาะที่เป็นของฝากให้ลูกให้หลานได้นะครับผม ตัวนี้ เหมือนจะเป็นเหล็กนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า แต่มันแข็งนะเคาะแบบตันๆตรงโม่ปูนส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกนะที่ผมเคยรีวิวมานะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นเหล็กก็ได้ เพราะว่ามันแข็งมากเลย นะครับแต่คันนี้ค่อนข้างหนักเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกนี้จะเป็นพลาสติกแน่นอนนะครับที่ติดกับเนี่ย เป็นพลาสติก ตัวรางปูนก็เป็นพลาสติกนะครับ อันนี้จะมีตัวหมุน โม่ได้ด้วยนะครับหมุนตัวนี้ปุ๊บ โม่ปูนก็จะหมุนตามนะครับอะไรประมาณนี้นะครับมีของเล่นด้วยนะครับ ดูหน้าตานะครับกระจกด้านหัวนี่เป็นเหล็กนะครับผม ส่วนหัวเป็นเหล็ก สามารถเปิดประตูได้นะครับผมเปิดประตูได้ นะ จะไม่ค่อยเห็นในรถสเกลนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าสเกลนี้คือ1:50นะครับ Jing Bang ตัวนี้มีหุ่นด้วยนะครับออปชั่นพิเศษเยอะมากเลย ราคาหลักร้อยนะครับได้ขนาดนี้ถือว่า คุ้มมากนะครับเหมาะที่ไปฝากซื้อฝาก ไม่ใช่แค่ลูกหลานนะครับเจ้านายอย่างเงี้ยงานละเอียดงานค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะครับ ไปฝากเจ้านายใน ปีใหม่สงกรานต์ก็ยังได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ประยุกต์ได้นะครับ แทนที่จะเอาอย่างอื่นไปฝากนะครับ ก็จะแยกเพลาเป็นนะครับ เป็นในแนวของ 12 ล้อนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้แยกมาให้เป็น ข้างหลัง 8 ข้างหน้า 4 อะไรประมาณนี้เขาไม่ได้แยกมาให้นะครับ เราถือว่าเป็นแนว 12 ล้อแล้วกันนะครับ ถ้าเห็นวิ่งในท้องถนนประมาณนี้นะครับ โอเค 1:50 เนี่ย มันยาวกว้างยาวขนาดไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ลืมบอกไปรางปูนเทตัวนี้ สามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับผมเหมือนรถจริงเลยนะครับ มี บันไดด้วย พับขึ้นพับลงได้นะครับ สามารถเปิดประตูมีซันรูฟนะครับ มี ข้างบนมีคิ้วบนนะครับ นะ โอเค ความยาวก่อนแล้วกันนะครับ ดูความยาวจะอยู่ที่นะครับ เอาจนถึงท้ายรถนะครับ ไม่ถึงตรงนี้ นะครับ มันก็จะยาวที่ 18 เซนครึ่งนะครับ สูง ถึงหัวเก๋งอยู่ที่ 7 เซน เอาโม่นะครับที่ 9 เซนนะครับผม 9 เซน ก็หลังนะครับ ฐานจากล้อถึงล้อนะครับ อยู่ที่ 5 เซนนะครับผม เทียบให้ดูขนาดนะครับ แล้วก็วัสดุ แล้วก็มันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วคนที่มองหาอยู่นะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ในคอมเมนต์หรือว่าในแฟนเพจนะครับผม ลงไว้ที่ใต้ คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นไว้รับข่าวสารสำหรับว่าผมมีอะไร ใหม่ๆมารีวิวให้ดูนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมีอะไรมารีวิวให้ดูอีก นะครับ เจอกันนะครับ สวัสดีครับ